ไม่หา ไม่หาวันนี้เรามารำวงกันเจ้า งานประจำปีบ้านเรา งานประจำปีบ้านเราเรื่องกันตามประเพณี ผู้คนละก็มากมายตาเอามาเถอะนะน้องพี่ ทิดอำนักลำสวยดี ทิดอำนักลำสวยดี อ้าว ทิดบุญมีก็เข้าที่ไม่เบา มา มารำขอเชิญงามมาไรลำเถิดนา พวกเรามีสุขสนุกอุรา ขอเชิญพี่ยามาลำ รักกัน รักกัน รักกันฉันรักเธอ อย่าได้เก้ออยู่คนเดียว รำวงวันนี้สุขรื่นเริง เท่งปะ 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 เรามาสุขใจกันไหมพวกเรา เรามาสุขใจกันไหมพวกเรา อ้าว ฮานี่ ฮานี่ มาม่วนสุขสันต์ จังหวะใดที่ว่ามันละไทยกันวันนี้ เอาดนตรีเป็นจังหวะลำซิ่ง ลำซิ่งผสมสตริงหาลำซิ่งแบบใหม่ แบบใหม่ จังหวะใดที่ว่ามันร้อนเรา เราร้อนมาฟ้อนใส่กัน ถึงวันละสนุกสนาน เราอีสานสำราญกันเจ้า ปีนี้ต้นดอกผึ้งบ้านเราจะใหญ่ไม่เบาก็ทุกทุกปี พี่จะให้ออกมาคงชลวาสมยงก็จะลำกับพี่ สนุกสุขสันต์เปรมปรี สนุกสุขสันต์เปรมปรี มาเถิดคนดีอย่ามัวยืนงง มามารำขอเชิญคนงามมาร่ายรำทุกคน หรือกลัวเมียด่าจะทำสักคน จะไปกังวลทำไม เขารำมาสนุกกันดีแล้ว แล้วพี่อย่ามาเยื่อใย อย่ามัวเศร้าให้ใจเสีย ลืมลูกลืมเมียเอาไว้ชั่วคราว เท่งปะ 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 เสียงกลองก็ดังเย้ายวนชวนใจ เสียงกลองก็ดังเย้ายวนชวนใจ มาเด้ออ้าย มาเด้ออ้าย อย่าไปยืนเศร้าเลยพี่ ประเพณีหนึ่งปีจังได้ มาเล่นให้มันยิ้ม อยากจะกินก็กินมันลุยเหล้า อยากจะเมาก็เมาไม่ว่า เจ้าอย่าซ่าอย่ามัวอยู่นิ่งให้ มาซิ่งมากันออกโคก จังหวะลำโคกแม่ลำซิ่ง คนละก็มาตรฐาน อกอันละไปทางเรือนล่าง หน้าโหนกอกอันเต็งตึง ใครเห็นกระทึงตะลึงไปนาน หน้าตาหรือก็สวยแจ่ม หน้าตาหรือก็สวยแจ่ม อร่าแรมไม่หย่อนไม่ยาน หน้าก็ขาวอ่องตอง มองไม่จืดไปนาน ใครเห็นใครมอง ไอ้หุ่นยัง น้องใครก็ต้องการ ฉะไหนยายจึงมาติฮะ ฉะไหนยายจึงไม่ติ ไม่เอาแล้วพี่จะเสียใจเป็นนาน เย้ แบบใด แบบใด แบบใดสิถืกใจเจ้า หาว่าข่อยเฒ่าจังสั่นจังสี่ เอาข่อยเฒ่าหม่องใด ข่อยเฒ่าหม่องใดบอกด้วย หน้าตายังสวย หุ่นก็ยังเซ็กซี่ ถึงแก่แต่ก็มีฟีลลิ่ง แต่ก็ยังมักซิ่งมักจับตัวพี่ ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี บังให้ดีๆ สิตีข่อยบ่ได้ ตีมันได้จะตีข่อยบ่ได้ ตีมันได้จะตีข่อยบ่ได้ ตีไหล่ก็สิปาดให้หมา ตีขาก็สิปาดให้ไก่ หรือตีว่าหุ่นข่อยบ่ใหญ่ หรือตีว่าหีข่อยบ่ใหญ่ มาเบิ่งไกลๆ สิซึ้งใจเป็นนาน เย้ แบบใด แบบใด แบบใดสิถืกใจเจ้า ใส่ลองมาเว้าให้ฟังเบิ่งแหน่ ตีข่อยจังสั่นจังสี่ ตีนั่นตีนี่ปากสำมาแจ ตีข่อยว่าเต้นกินลำกิน ตีเป็นศิลปินข่อยกะบ่แค ตีไฮ่ของข่อยบ่หนา ตีนาของข่อยบ่ใหญ่ ตีบ่ได้จะตีข่อยบ่ได้ ตีบ่ได้จะตีข่อยบ่ได้ ตีไหล่กะสิปาดให้หมา ตีขากะสิปาด
เปิดไฟหน่อย ไฟ ไฟ
หรือตีว่า
ช่างไฟไปไหนครับ
หรือตีว่าหุ่นข่อยบ่ใหญ่ มาเบิ่งไกลๆ สิซึ้งใจไปนาน มาเบิ่งไกลๆ สิซึ้งใจไปนาน อีหน้านวลแก้มนวล ไอ้ก็อ่อนหมอลำเศร้าเลย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ พอดีไฟดับ
อ่ะ พักผ่อน พักผ่อน
โอ้ย เขาไล่วะ
หมอลำบ่เมื่อย เมื่อยแต่หมอแคน หมอลำลำเบิดคืนก็บ่เมื่อย
ไฟดับครับ ไฟดับ
ผู้ใดเฮ็ดไฟอีหยังเนี่ย
ผู้ใดไล่แขก
ไล่มึงต่ออีหยัง ต่อไหม ต่อไหม
จ้ะ
ไล่หมอลำหมอแคนเหรอดิ
ช่างไฟต่อไฟผิดครับ
ซิ่งสุดๆ ให้หลุดไปเลย
ครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ